มงคลคือลูกเทวดาเหล่านางฟ้านางสวรรค์ที่จะแปลงแปลงร่างลงมา ไว้คอยอำนวยความสะดวกท่านก็เชิญกันได้เลยเชิญกันได้เลย มองเราอยู่ก็ได้ว่าเราดาวรุ่งนะวันนี้ได้สร้างบุญกันหรือยังถ้ายังก็เชิญนะ เชิญได้เลยมาทำบุญร่วมเปล่านะ เจ๊ชะลอ ไปตามอยู่หน้าขบวน
พี่ออสนะครับคนยากยากไม่ทันนะครับตอนนี้ ด้านในสุดเลยก็มีนะจากแม่ยาคุณลายพรนะครับด้านในนะครับประชาสัมพันธ์บอกคุณให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยความเคารพนะครับ
ถวายวัดเทพเรียบร้อยนะถวายนะ เราให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
จะร่วมเดินทางนะครับไปถวายแรกนะครับขออนุญาตไล่รถก่อนนะครับจะไม่อนุญาตให้ไปนะครับไล่ลำดับก่อนนะครับอันแรกนะครับเป็นรถนำขบวนนะครับจะเป็นรถของท่านผู้ใหญ่ปรีดาลิชา นะครับอันนี้รับผิดชอบห้ามทำอะไรแซงโดยเด็ดขาดนะครับอันที่สองนะครับเป็นรถพระพุทธนะครับ อันที่สามนะครับเป็นรถต้นเทียนนะครับ
คณะครูที่ไปแบบรถ อะไรครับ เอารถไปเองหรือว่าไปรถสองแถว อ่ะ และ อ่ะขึ้นสองขึ้นสองแถวเลยครับนักเรียนนักเรียนขึ้นสองแถวข้างหลังกันเลยรถหน่อยนะครับให้เด็กๆได้เดินข้ามถนน นะครับ นะครับ รถผู้นำชุมชนนะครับรถผู้นำชุมชนทุกคนเลยนะครับรถจากต้องสวนเลนมานะครับท่านมาแล้วก็ยังไปไม่ได้นะครับรถจากต้องสวนเลนมานะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกัน นะครับที่ วัดศรีเมือง นะครับผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับมีความประสงค์จะร่วมมาเรียนเชิญกับรถส่วนตัวไปเองได้นะครับ โอ้เอสพีเอส ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ที่ด้านหน้านะครับรถนำขบวนด้านหน้าขึ้นขบวนได้เลยนะครับ